สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สอง เมษายนนะคะทุกคน เริ่มต้นที่ time frame weekly นะ พามาดู channel ราคา weekly นะคะ เพราะว่าเมื่อวานวิเคราะห์ให้แล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วง Let Trade Live นะคะ ประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ว่าถ้าราคาเมื่อวานย่อลงนะคะ บริเวณ สองสองสามศูนย์ ถึง สอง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  แล้วมันไม่หลุด มันจะเด้งขึ้นมาใหม่ มันเด้งขึ้นมาแล้วจ้ะทุกคน แล้วล่าสุดเนี่ย ข้างบนเนี่ยยังไม่มีขอบ resistance ที่ชัดเจนนะคะ ว่าจะอยู่ตรงไหน แต่ด้านล่างนะครับเขาเซตกรอบข้างล่างแล้วนะคะ ระดับ weekly เนี่ยอยู่ที่ สองหนึ่งสี่หกจุดหนึ่งเก้า นะ แต่ข้างบนน่ะเมื่อวานติดอยู่ที่ สองสองหกห้า วันนี้ถ้าขึ้นอีกเลเวลถัดไปของ resistance สำคัญ เมื่อวานบอกไปว่า สองสองแปดเจ็ด นะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปใช่ไหม ใช่อยู่ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ วันนี้นะ เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ channel นี้คือ หมื่นสี่พัน จุดนะทุกคน เลเวลถัดไปของ resistance ที่อยู่ใกล้สุดตอนนี้คือ สองสองแปดเจ็ด นะกำลังจะไปหรือเปล่า ใช่นะครับ แรงซื้อเยอะทีเดียวนะคะ วันนี้ โอเค มาดู time frame daily หน่อย time frame daily เองนะคะทุกคน ข้างล่างก็เซตกรอบแล้วนะครับ อยู่ที่ สอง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 จุดห้าหก นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็น all time high ของเขานะคะ แต่ล่าสุดโดนทำลายไปแล้วก็เลย turn มาเป็น support นั่นเองนะครับ วันนี้นะ ไอ้ตัว indicator ของเราเขาก็วัดให้ว่าถ้าขึ้นสูงมากกว่า สองสองแปดเจ็ด เนี่ยไปไหนต่อได้นะครับ จริงๆอ่ะมันแบบแทบจะมองไม่เห็นแล้วอะแต่เราคาดการไว้เนี่ย <laughs> จนสุดขอบ จนสุดขอบกราฟแล้วเนี่ย มันอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อย นะจ๊ะทุกคน หรือว่าขึ้นไปอีก สองพันสามร้อย นิดๆนะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบโหยตาจะบอดแล้วส่องจนตาจะบอดยังมองไม่เห็นเลยนะคะว่า resistance ถัดไปหรือว่าสุดระยะสวิงข้างบนเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าประมาณแถว สองพันสามร้อย หรือมากกว่านั่นเองนะคะ แต่ด่านใกล้สุดด้านบนตอนนี้คือ สองสองแปดเจ็ด นะ โอเค ถัดไปค่อยเป็น สองพันสามร้อย บวกบวก <laughs> โอเค ขึ้นเก่งเจ๊งเจ๊งโอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ channel ราคาที่ time frame daily ก็จะเป็นภาพนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณกว้างประมาณ เจ็ด สี่สี่สี่ ประมาณนี้นะครับ ก็คือ เจ็ดพัน เจ็ดพันสี่ ถึง เจ็ดพันห้าร้อย นะ โอเค เห็น channel ราคาแล้วทีนี้มาดู channel ราคา สี่ ชั่วโมงหน่อย กำลังขึ้นมา test ซ้ำนะ resistance สองสองหกห้าจุดห้าเจ็ด เนี่ย ก็ลุ้นกันนะคะว่าจบแท่ง สี่ ชั่วโมงนี้จะผ่านตรงนี้หรือเปล่า ถ้าผ่านตรงนี้ ถัดไปคือ แปดเจ็ด ใช่ไหม ถัดไปคือ สองพันสามร้อย ใช่ไหมอ่าจำได้ละ แต่ทีนี้ถ้าไม่ผ่านล่ะ ถ้าไม่ผ่านนะครับ support ใกล้สุดถ้าเป็นมุมมองของ time frame สี่ ชั่วโมงเองนะคะ ก็คือ สองสองสองแปด นะคะ ที่ลงมา test เมื่อวานแล้วก็เด้งขึ้นไปใหม่นั่นเองนะครับ แต่ เมื่อวานเนี่ยมันเข้าใกล้ตรงนี้ด้วย สอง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  แต่มันไม่ test นะทุกคน เราบอกไปเมื่อวานว่าตรงนี้เป็นจุดวัดใจสำคัญทีเดียวว่า ถ้ามันหลุดลงมาข้างใต้เนี่ย มันจะย่อตัวลึก แต่ถ้ามันไม่หลุดมันจะเป็นจุดที่แบบลงมา touch แล้วก็ rebound ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำ all time high นั่นเองนะคะ มันก็หวาดเสียวอยู่ทีเดียว เพราะฉะนั้นติดตามดูจบแท่งสี่ชั่วโมงแท่งนี้ก่อนนะคะว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะ ถ้าผ่านค่อยเช็คทีละระยะของ resistance นะคะ แต่ถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสตบลงมา test ซ้ำที่ สองสองสองแปด หรือว่าอาจจะลงมาได้ถึง สอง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  นั่นเองนะครับ แล้วค่อยมาลุ้นอีกทีว่าหลุด สอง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  หรือเปล่า โอเค วันนี้ก็เป็นภาพประมาณนี้ แต่บอกไว้เลยว่าวันนี้ ฝั่งขาขึ้นนี่โอ้โหแรงซื้อเยอะแยะมากมาย กดยังไงก็ไม่ลงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ให้ระมัดระวังการเทขายอยู่ทีเดียวเอาไปดูย่อยกว่านี้สิ จริงๆมี support ย่อยตรงนี้นะ ใกล้สุด สองสองห้าเก้า ถ้าลงมาอีกค่อยเป็น สองสองสี่หก นะครับ แล้วค่อยเป็น สองสองสองแปด สอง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  วันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ สุดอยู่ที่บริเวณราคา สองหนึ่งเก้าหนึ่งจุดสองสาม โอเค ผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนเถอะ สอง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  ของเราเนี่ย ไปดู time frame สิบห้า หน่อยสิ สิบห้า ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ ก็ลงมาเด้งตรงนี้ก็ขึ้นไป test ตรงนี้ใหม่ ลุ้นกันที่แท่งสี่ชั่วโมงนะ ถ้าแท่งสี่ชั่วโมงใหม่ จุดวัดใจว่าเฮ้ยลงมา test บริเวณนี้แล้วหลุดหรือเปล่า อีกรอบหนึ่งนะ เขาก็มีจุดวัดใจข้างล่างด้วยนะ คือ สองสองสี่หก ถ้าหลุดก็เนี่ยมีโอกาสลงมา test ซ้ำ สองแปด กับ สองสอง นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดก็ อาจจะลงมาเด้งเชือกแล้วทำ all time high ใหม่ไป แปดเจ็ด ไป สองพันสามร้อย ไปเลย อะไรอย่างงี้ โอเค วันนี้นะก็วันอังคารด้วยนะจ๊ะทุกคนก็อย่าลืมเช็คข่าวในตารางด้วยนะคะสำหรับราคาทองคำนะครับ เทรดสนุกอยู่ทีเดียวสำหรับฝั่ง เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ซื้อทองแท่ง อะไรอย่างนี้นะ โคตรมันเลย แต่ว่าถ้าใครติดไม้ sell นี่ก็แบบนะ เติมเงินจ้าแม่จ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเฮดไม่เป็นหรือว่าแก้พอร์ตไม่เป็นนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย